เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเทคนิค การตั้งค่าการแจ้งเตือนผ่าน ไลน์ นะครับ ที่เวลาคนโทรเข้ามาแล้ว ไลน์ มันไม่ยอมแจ้งเตือนเป็น pop-up อันดับแรกมาที่ตั้งค่านะครับ แล้วเราเลือกมาที่คำว่าคำว่าโทรนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราดู สอง หัวข้อนะครับ กิจกรรมการโทร และการโทรที่กำลังดำเนินการอยู่ กดเข้าไปดูครับว่ามีการแจ้งเตือนเปิดเอาไว้ไหมแสดงเป็น pop-up หรือเปล่า ทั้งสองหัวข้อเลยนะครับ ถ้าเปิดแล้วก็ออกมานะครับ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่เปิดก็ให้กด back กลับให้เข้าไปเปิดนะครับ แล้วหลังจากนั้นให้กดเข้าไปที่การแจ้งเตือนนะครับ เราไปดูว่าการตั้งค่าการแจ้งเตือนของแอปนั้นมีการเปิดเอาไว้ไหม เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับ หลังจากนั้นมาดูขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ให้ดูคำว่าการแจ้งเตือนทั่วไปนะครับ ซึ่งถ้าเกิดการแจ้งเตือนทั่วไปนั้นนะปิดอยู่ ก็แนะนำให้เปิดด้วยนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ